รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
8 โมงเช้าวันเสาร์หลังเคารพธงชาติแบบนี้ค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาพบกันอีกแล้ว ไหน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  บ้านไหนยังงัวเงียขี้เซาอยู่บ้างไหมคะ โอเค ถ้ามีตื่นได้แล้วนะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Mazda CX-5 ใหม่ Sky Active SUV
ใกล้เข้ามาทุกทีนะคะสำหรับเทศกาลที่ทุกคนเฝ้ารอจดจ่อโหยมีจะบอกว่ามีเองก็เฝ้ารอค่ะ นั่นก็คือเทศกาลอะไรเด็กๆตอบตอบ ตอบ นิ่งๆหนูไม่รู้เดี๋ยวมีพูดให้ นั่นก็คือเทศกาลวันสงกรานต์นั่นเอง เย้ ครอบครัวไหนได้วางแผนแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือยังเอ่ยวันนี้มีค่ะ มีเทคนิคนะคะในเรื่องของการเดินทางแล้วก็การเตรียมพร้อมที่จะไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยแบบนี้ค่ะ
ช่วงเรื่องนอกกรง
สำหรับเรื่องนอกกรงสัปดาห์นี้ค่ะมีแอมอยากจะแนะนำเรื่องที่ทุกคนรู้สึกว่าอินเทรนด์อยู่ในสายเลือดมากนะคะไหนๆก็เป็นมนุษย์ social addict กันอยู่แล้วดังนั้นค่ะเรามาทำให้เกิดประโยชน์กันดีกว่า นั่นก็คือวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Google Map บนมือถือนั่นเองค่ะ
สำหรับเจ้าแอปพลิเคชัน Google Map เป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์คนชอบหลง ไม่ชำนาญเส้นทาง หรือใช้เป็นเครื่องมือในการคำนวณระยะเวลาของการเดินทางนั่นเอง
นิ่งๆอยากใช้ไหม หนูนิ่งๆอยากใช้บ้างหนูโอ้โห มือใหญ่กว่าคีย์บอร์ดมีหนักหนูพิมพ์ไม่ได้หรอกว่าหนูจะไปที่ไหนไม่นั้นมันจะก็อ่านไม่ออกอะภาษานิ่งๆอะ
สำหรับวิธีการใช้เริ่มต้นโดยการกดปุ่มที่ไอคอน หลังจากนั้นจะปรากฏช่องสี่เหลี่ยมด้านบน เพื่อให้เราใส่ชื่อของสถานที่ปลายทางที่เราจะเดินทาง หลังจากนั้น ระบบก็จะแจ้งพิกัดปลายทางของเราพร้อมกับประมวลผลของระยะทางและประเมินระยะเวลาที่จะถึงจุดหมาย ซึ่งเวลาที่แสดงผลนั้นอาจจะช้ากว่าหรือเร็วกว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพของจราจรและความเร็วของการขับขี่ สุดท้ายให้เรากดนำทาง ระบบก็จะเริ่มทำงานโดยจะมีสัญลักษณ์เพื่อแสดงว่าเรากำลังเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่แนะนำเพียงเท่านี้ก็จะเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายแบบง่ายๆโดยไม่ต้องเสียเวลาอยู่กับการหลงทางอีกแล้วค่ะ
แค่นี้เองนะหรอ บอกเลยค่ะว่ามัน easy มากๆค่ะ จากที่เคยหลงนะคะ ก็จะหลงน้อยลงอ่ะ นิ่งๆ นิ่งๆ อย่าฟ้องลูก ไม่ฟ้องทุกคนค่ะ บางครั้งมีก็ต้องหลงบ้างอะไรบ้างลูก มีไม่ได้แบบ expert ขนาดนั้น แต่การที่เราขับรถไปด้วยดู Google Map ไปด้วย คุณคะ คุณอย่ามัวแต่ดู Google Map ลืมดูทางนะคะ ไม่ได้เลยค่ะ มันอันตราย
ช่วงคัมภีร์สี่ขา สนับสนุนโดย
ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง PRS Center Same Dog Different Care.
ตอนเคยไหมหมอใหม่กลัวใจจัง
โชคดีมากๆเลยหนูนิ่งๆขาที่ครั้งก่อนอ่ะหนูไม่ได้เข้าตรวจกับคุณหมอมือใหม่ ดีนะที่มีอ่ะไปดูใบอนุญาตก่อนโอ้โห ไม่อย่างนั้น
จับแน่นๆนะคะมีแอม
ไม่นะ แล้วถ้า
หมาใครคะเนี่ยอาบน้ำหรือยังสกปรก มีที่เห็บ แยง
เจออย่างนี้ล่ะ พูดเลย ว่ามีอ่ะ เอาให้เละ
เคยไหมคะ กับความระแวงที่ต้องพบกับคุณหมอมือใหม่ ซึ่งอาจจะไม่มีใบอนุญาต ดังนั้นในทุกครั้งที่เข้ารับบริการในสถานพยาบาลสัตว์ไหนๆ เราต้องสอบถามเจ้าหน้าที่ถึงชื่อนามสกุลของคุณหมอผู้ตรวจ และขอดูใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่ออกให้โดยสัตวแพทยสภา ว่าออกมานานแล้วกี่ปี รวมถึงวันหมดอายุของใบอนุญาตใบนั้นทุกครั้ง ก่อนการเข้ารับบริการจากคุณหมอด้วยนะคะ
ดูที่ที่มีเลือกสิคะ มีถ้วยรางวัลการันตีด้วยอ่ะ นิ่งๆ <laughs> ดีงามอ่ะ
มาเลยค่ะคุณพี่ คุณหมอพร้อมฉีดแล้วนะคะ
เฮ้ย นี่มันคุณหมอมือใหม่คนเดิม
ฉีดตรงไหนดีคะ
ใบประกอบวิชาชีพก็ไม่มี แถมยังย้ายตามมาโรงพยาบาลสัตว์นี่อีก อย่างเงี้ย แจ้งตำรวจสิคะรออะไร 191 ฮัลโหล คุณตำรวจเหรอคะ นี่ ไม่ใช่เบอร์สั่งไก่แล้วลูก <laughs> อันนี้เป็นเบอร์คุณตำรวจจริงๆ ค่ะ แจ้งจับค่ะ
สนับสนุนโดย PRS Veterinary Team
โดยศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง PRS Center Same Dog Different Care
สายจูงสำหรับน้องหมาค่ะ มีความสำคัญต่อผู้เลี้ยงไหมคะ
ก็สายจูงสุนัขเนี่ยนะฮะมีความสำคัญมากนะครับ
แล้วอย่างนี้ค่ะ เราจะมีการสังเกตนะคะ หรือว่าเช็คตรวจสอบยังไงคะว่าเชือกที่เราใช้กับน้องหมาแต่ละประเภทเนี่ยคะมีความเสื่อมแล้วนะคะ
สนับสนุนการละลาโดย
งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Mazda CX-5 ใหม่ Sky Active SUV
สำหรับในช่วงที่ 2 นี้ค่ะ ของรายการ The Animal ละละคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ ปกติแล้วนะคะในช่วงเบรกที่ 2 แบบนี้มีแอมจะมาแนะนำสถานที่ที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยงใช่ไหม แต่ นะคะสำหรับสัปดาห์นี้มีแอมขอแนะนำอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่ถือว่าเป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ใน prop หรือว่าสัมภาระของน้องหมาเนี่ย นั่นก็คือ อะไรลูก สายจูงนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะมีแอมจะมาแนะนำวิธีการเช็คสายจูงของลูกๆสี่ขากันค่ะ
สนับสนุนการละลาโดย
คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
และตอนนี้ค่ะมีแอมก็อยู่กับคุณมังกรนะคะ เจ้าของบริษัท Technical Lift All นะคะ บริษัท Technical Lift All นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับประเภทไหนคะ
คือบริษัทเราเป็นบริษัทนำเข้าเครื่องมือที่ใช้ในงานยก
ค่ะ
แล้วก็เคลื่อนย้ายของหนักนะฮะยกตัวอย่างเช่น โซ่ในงานอุตสาหกรรมนะฮะโซ่ยกแล้วก็โซ่สำหรับลากของนะฮะสายงานสายโพลีเอสเตอร์ นะสายโพลีเอสเตอร์ซึ่งเรามาทำสายจูงสุนัขได้เหมือนกันครับ
ได้เหมือนกัน ค่ะ
นะฮะสายโพลีเอสเตอร์เนี่ยก็จะเป็นสายที่ ไว้เหมาะสำหรับงานยก
ค่ะ
นะเคลื่อนย้ายของหนักตั้งแต่1ตันไปจนถึง500ถึง 1,000 ตันได้นะครับแล้วก็เหมาะสำหรับงานลากจูงงานบรรทุกขนส่งนะครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวกงานลวดนะลวดเหล็กลวดสลิงเหล็กที่เราใช้ในงานยกทั่วไปครับ
วันนี้ค่ะแอมจะขออนุญาตสอบถาม ในเรื่องของ สายจูงน้องหมาค่ะ
ได้ครับเพราะว่าตัวสายจูงสุนัขเนี่ยนะก็ ทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์คล้ายๆกับที่เรานำเข้ามาเหมือนกันครับ
เหมือนกัน เรามาเริ่มจากเชือกชนิดแรกที่แอมถือเลยค่ะอันนี้คือค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันบอบบางนิดนึงไอ้เขาเรียกว่าเชือกอะไรคะ
ตัวนี้มันเป็นสาย belt แบบผลิตจาก PP นะฮะวัสดุเป็น
ค่ะ
PP จะค่อนข้างจะบอบบางนิดนึงข้อดีคือว่า1นะฮะราคาถูก2มันการขึ้นรูปมันง่ายแล้วก็สีสันเนี่ยหลากหลายเลยแล้วก็การถักทออาจจะขึ้นรูปง่ายบางบริษัทเขาจะทอมาเป็นรูปยี่ห้ออะไรของเขามาได้เลยนะมันง่ายแล้วก็ถูกกว่าครับแต่ว่าการใช้งานระยะยาวไม่ดี
ใช่ค่ะ อ๋อ แต่พูดเลยว่าจริงๆอันนี้อาจจะไม่เหมาะ
ใช่ครับพวกนี้พอโดนแดดไปเรื่อยๆอะไรก็มีการเสื่อมสภาพของตัวเส้นใย
ประเภทถัดไปค่ะแล้วแบบนี้ล่ะคะ
ตัวนี้เป็นหนังแท้เลยครับเป็นหนังวัวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับอันนี้ก็จะข้อดีก็คือว่ามันแข็งแรงนะแข็งแรงแล้วก็มันดูหรูหรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวนี้ นะค่อนข้างใช้กับสุนัขใหญ่ได้ครับแต่ก็ต้องเป็นไซส์ของ
อืม อันนี้
belt ที่ใหญ่ขึ้นนิดนึง
อีกอย่างหนึ่งก็คือประเภทแบบเชือกกลมๆ
อ๋อเป็นแบบเชือกเลยนะฮะตัวนี้ไอ้ตัวนี้เป็นตัวเชือกถักนะฮะแล้วก็เย็บซิกแซกก่อนแล้วถึงจะเอาปลอกพลาสติกมาหุ้มอีกทีหนึ่งนะฮะลักษณะเดียวกันตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงมากนะฮะตัวเชือกนี่ค่อนข้าง
ค่ะ
บอกได้เลยว่าแข็งแรงกว่าพวกสาย belt สายอะไรพอสมควรนะฮะ
แล้วอย่างนี้ค่ะเราจะมีการสังเกตนะคะหรือว่าเช็คตรวจสอบยังไงคะว่าเชือกที่เราใช้กับน้องหมาแต่ละประเภทนะคะมีความเสื่อมแล้วนะคะ
ผมขอเริ่มจากไอ้ตัว belt ลักษณะนี้ก่อนนะฮะคือ
ค่ะ
ความเสื่อมมันเนี่ยค่อนข้างยากนะแต่จุดแรกๆเลยก็คือการที่เราใช้งานแล้วเราลากไปกับพื้น
ค่ะ ค่ะ
นะหรือว่าใช้งานเสร็จเราโยนอะไรต่างๆเนี่ยฮะ
อืม
จุดที่มันจะเสื่อมก็คือตัวหัวล็อกของมันที่เราให้สังเกตเป็นอันดับแรกเลยคือข้อต่อ กับห่วงนะครับตัวนี้มันผ่านการใช้งานมานานแล้วมันเริ่ม มันมีช่องว่างระหว่างตัวมากมากแล้วฮะมันเริ่มจะหลุดแล้ว นะครับตัวนี้ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแนะนำว่าให้เลิกใช้งานให้หยุดใช้งานก่อนตัวนี้จุดที่2คือจุดที่ตัว belt มัน
ค่ะ
นะซึ่งสายลักษณะนี้ประกอบขึ้นด้วยการเย็บเพราะฉะนั้นโอกาสที่ด้ายมันจะเปื่อยขาดเนี่ยมันก็มีพอด้ายมันขาดปุ๊บเนี่ยไอ้สายตัวนี้มันก็จะคล้ายปลีออกมานะครับแต่จุดนี้ยังไม่ได้อันตรายนะฮะถ้าจุดที่อันตรายคือจุดแนวเย็บตรงข้อต่อของมันนะพอมันหลุดตรงข้อต่อปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้สายนี่หลุดโดยที่บางครั้งเนี่ยเราไม่ทันสังเกตว่ามันเสื่อมแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอ๋อเข้าใจแล้ว
เนี่ยฮะอย่างตัวเนี้ยสายเนี่ยก็สายนี่
อันนี้ถือว่าแข็งแรง
เป็นสายที่มีคุณภาพแข็งแรงมีความหนาด้วยนะแต่ทีนี้ว่าการเย็บเนี่ยเขาเย็บน้อยเกินไปถ้าเกิดช่วงเย็บเนี่ยเขาจะมีมาอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ยจะทำให้แข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อคือถ้าเขาพับแล้วกลับมาเย็บกว้างๆยาวๆ
ใช่ฮะ จะมีความแข็งแรงมากขึ้นแต่นี้เขาเย็บสั้นนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
จะทำให้
สั้นนิดเดียวนะโอกาสที่มัน
โอ้
คือจำนวนฝีเข็มมันน้อยเกินไปฮะโอกาสที่มันจะทำให้มันหลุดเนี่ยมันก็มีและมีสูงด้วยตัวนี้
สี่เหลี่ยมจัตุรัสมาก
ตัวนี้เป็นสายเขาเรียกว่าสายเป็นหนังสังเคราะห์หรือว่า PVC นั่นเองนะซึ่งไม่ได้ทนทานอะไรมากมาย อันนี้เป็นสายที่เขาใช้ทั่วไปสำหรับน้องหมาตั้งแต่ไซส์เล็กไปถึงไซส์กลางแต่ไซส์ใหญ่เขาไม่ใช้อย่างนี้นะ
ค่ะ ไม่ค่อยชัดอันนี้ไม่ได้แน่นอนไม่อยู่
ฮะ อันนี้ความเสื่อมของมันเนี่ยปุ๊บเราจะเห็นที่ตัวของมันทันทีเลยว่ามีการเปื่อยแล้วอันนี้เสื่อมเร็วนะฮะอันนี้ข้อดีคือเสื่อมเร็วพอเห็นปุ๊บเนี่ยพอมันเสื่อมเร็วปุ๊บเนี่ย
อืม รู้เลยว่าต้องเปลี่ยนแล้ว
เราจะรู้ได้ทันทีว่าต้องเปลี่ยนนะฮะมันไม่เหมือนพวกนี้เสื่อมไปแต่ยังไม่เห็นแต่อันนี้เสื่อมปุ๊บก็จะโชว์มาทันทีตัวนี้หนังแท้
ค่ะ อันนี้แข็งแรงจริงจังหนังแท้ถ้าความเสื่อมของเขาเราจะสังเกตยากกว่า
ครับ
เชือกสายจูงแบบอื่นๆไหมคะ
ไม่ยากครับมองเห็นได้เลยนะครับหนังเนี่ยก็คือเหมือนหนังวัวทั่วไปนะถ้าเกิดว่าเขาเริ่มเสื่อมก็คือการถูกครูดไปกับพื้นการถูกอะไรต่างๆหรือว่าของมีคมบาดก็เราก็จะเห็นทันทีปุ๊บเราก็จะมองเห็นทันทีแต่จุดที่เรามองไม่เห็นก็คือ
อืม ค่ะ อืม
ความเสื่อมเนื่องจากการเกิดราหรือว่าการโดนสารเคมี
จะทำให้เปื่อยเร็วขึ้นค่ะ
ใช่ครับมันจะเปื่อยข้างในบางทีเราไม่เห็นนะฮะแต่ว่าน้ำหยดลงไปเรื่อยๆมันจะมีราเกิดขึ้น
จริงๆแล้วค่ะสายจูงสำหรับน้องหมาค่ะมีความสำคัญต่อผู้เลี้ยงไหมคะ
ก็สายจูงสุนัขเนี่ยนะฮะมีความสำคัญมากนะครับสำหรับการ สุนัขของเรานะฮะ อย่างประเทศที่เขา เลี้ยงสุนัข กันดีๆเนี่ยนะฮะเขาจะมีกฎหมาย
ค่ะ
ออกมาเลยนะว่าการที่เราจะจูงสุนัขไปข้างนอกบ้านเนี่ย ต้องมีสายจูงถ้าไม่มีถือว่าผิดกฎหมายนะฮะ มีข้อดีก็คือว่า1 save ตัวสุนัขของเราเองในกรณีที่สุนัขเนี่ยเกิดมีสิ่งเร้า นะฮะซึ่งเราไม่สามารถควบคุมเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้เป็น factor ที่แบบมันมาจากไหนก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นแมวนะหรืออาจจะเป็นอาหารหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขากลัวหรือว่าคลื่นเสียงที่เขาไม่คุ้นเคยเนี่ยอาจจะทำให้เขาวิ่งเตลิดได้เลยวิ่งออกไปโดนขอโทษนะโดนรถชนหรือว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุไปกัดกับสุนัขตัวอื่นต่างๆนะฮะ2
ค่ะ
save ลูกสุนัขตัวอื่นเหมือนกันนะฮะเหมือนของเราตัวใหญ่อาจจะไปกัดเขาหรือโดนเขากัดมานะฮะข้อ 3 save กับ
อืม ผู้คน
ผู้คนทั่วไปเพื่อนร่วมทางของเรานะบางคนเขาอาจจะไม่ได้รักสุนัขเหมือนเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องรับผิดชอบนะครับที่จะมีสายจูงเพื่อไม่ให้ไปรบกวนคนอื่นเขานะฮะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของน้องหมาของเราเอง
เห็นไหมคะว่าสายจูงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากอะที่ไม่ควรละเลยนะคะ ยิ่งเป็นสายพันธุ์ใหญ่แล้วก็ยิ่งต้องระมัดระวังแล้วก็ check up ตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นอย่าลืมเช็คสภาพสายจูงกันด้วยนะคะ มีแอมชวนหนูนิ่งๆค่ะ มาเข้าครัวกันค่ะ
นี่อยากชิมก่อนไหม โอ้
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Mazda CX-5 ใหม่ Sky Active SUV ช่วง Take a break by หนูนิ่งนิ่ง
ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่มีแอมนะคะชวนหนูนิ่งๆค่ะ มาเข้าครัวกันค่ะ ซึ่งหนูนิ่งๆนะคะจะรับ2หน้าที่ค่ะ หน้าที่แรกคือเป็นผู้ช่วยเชฟมีนะคะ หน้าที่ที่2ค่ะ คือเป็นผู้รับประทานเมนูที่มีทำนะคะ และสำหรับเมนูที่มีจะมารังสรรค์ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าคุกกี้ค็อกเทล และสำหรับวัตถุดิบหลัก อันนี้คือข้าวโพด นิ่งๆไม่เชื่อใช่ไหมว่าข้าวโพด เดี๋ยวมีกินให้ดู เนี่ยข้าวโพด นิ่งบอกว่าอยากพิสูจน์เองก็ได้ เชื่อยัง เนี่ยข้าวโพด ถัดมาค่ะคือส้ม ส้มเนี่ยให้วิตามินซีสูงมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ แตงกวา แตงกวานั่นเองค่ะ แตงกวานี่ก็จะเป็นผักที่นิ่งๆโปรดปรานเช่นกัน ถัดมาปลาหยองค่ะ ปลาหยองที่หลายๆคนเขามอง เฮ้ยมีเอามาได้ยังไงโซเดียมมันสูง ปลาหยองนี้ผลิตขึ้นมาเพื่อน้องหมาโดยเฉพาะนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Pet Shop ทั่วไปค่ะ สุดท้ายเลย นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารเปียกนะคะ ของน้องหมาโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็บิสกิตค่ะสำหรับสุนัขโดยเฉพาะเช่นกันค่ะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยใช้ของคนเนี่ยมันจะมีส่วนผสมที่ค่อนข้างจะหลากหลายและที่สำคัญนะคะ อาจจะมีเกลือผสมอยู่ด้วยซึ่งไม่ควรมากๆ ซึ่งถ้าบ้านไหนนะคะ อยากเติมท็อปปิ้งหรือว่าวัตถุดิบอื่นๆเนี่ยเข้าไปให้ลูกสี่ขาของคุณเนี่ยมีบอกได้เลยว่า up to you จ้ะเพียงแต่ว่าทุกวัตถุดิบที่คุณเพิ่มเข้าไปนะคะ ต้องปลอดภัยกับลูกๆสี่ขาของเราค่ะ เอาละ เรามาเริ่มเมนูกันเลยดีกว่านิ่งๆ ขั้นตอนการทำนะคะ จะนำคุกกี้มาเรียงเลยค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเรานำคุกกี้มาเรียงแล้วนะคะ เราจะนำอาหารเปียกค่ะ มาบีบให้รอบคุกกี้ นิ่งๆต้องการเยอะไหมอ่ะอันนึงอ่ะ ชอบเยอะน้อยแค่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบิสกิตมีเบี้ยว ถามว่าเราจะใช้ปากนี้เพื่ออะไร ใช้ช้อนตักง่ายกว่าไหม มันง่ายกว่ามากค่ะ แต่มีต้องการความเยอะ <laughs> เข้าใจใช่ปะ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ มีอ่ะเป็นคนทำอาหารดีมากฝีมือดีหน้าตาสวยแต่ว่าอันนี้อาจจะดูเละๆไปบ้างเพราะว่าเวลามีบีบเนี่ยนิ่งๆก็ อย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่ได้เข้าใจใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าออกมาแล้วหน้าตาจะไม่ดีก็จะไม่ว่ากันชิบะเคลียร์ อย่างเงี้ยค่ะ มือมีก็ อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเนาะเนี่ยเหลืออีก2ชิ้น ตามด้วยเราจะตกแต่งนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการลำเอียงก็คือใส่ข้าวโพดลงไป2หน้าแล้วก็ใส่หน้าส้มลงไป2หน้า นิ่งๆไม่เชื่ออีกแล้วหรอว่าเป็นข้าวโพดอ่ะ กว่าจะได้ทำคุกกี้เชื่อไหมว่าวัตถุดิบหมด เมื่อเราวางส้มและข้าวโพดลงในอาหารเปียกครบ4ชิ้นแล้วค่ะขั้นตอนต่อมาค่ะคือนำปลาหยองนะคะโรยหน้าทุกๆชิ้นครบทั้ง4ชิ้นเลยค่ะปิดจ็อบด้วยแตงกวาหั่นฝอยค่ะ และมีแอมก็พร้อมเสิร์ฟหนูนิ่งๆค่ะ น่ากินมากๆเลยอ่ะ เมนูคุกกี้ค็อกเทลเสร็จแล้วพร้อมไหม พร้อมมากเอาเลยนะถึงช่วงเวลา finale ของนิ่งๆแล้วค่ะพร้อม1 2 3เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 ตรงนี้มันไม่น่า โอ้ขอโทษขอโทษ เอ๊ะแต่มิว่ามันยังไม่ work อ่ะเดี๋ยวมิว่ามิขอจัดจานใหม่อีกทีได้ไหม ไม่ทันแล้วเนาะ ขอจัดจานนิดนึงได้ไหม เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูที่มีแอมทำให้หนูนิ่งๆ finale ในวันนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะทำให้ลูกๆสี่ขาทานกันบ้างนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยค่ะมันไม่ยากเลย
ขอขอบคุณ ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง PRS Center Same Dog Different Care
หมาตัวหนึ่งที่ผมบอกว่ามัน it's not just a dog ตอนนี้มันคือพิทบู
ค่ะ
it's a pit bull ละคือมันไม่ใช่หมานะแต่มันคือพิทบู
หมายถึงแบบว่า it's not just dog คือพิทบูไม่ใช่น้องหมาทั่วไปแต่อันเนี้ยคือพิทบู
ใช่ครับ
only พิทบู
พิทบูเป็นของขวัญจากพระเจ้าแต่พัฒนาโดยซาตาน
โอ้โห
พิทบูมันก็เป็นก้าวร้าวแต่บางตัวก็นิสัยดีอยู่ที่การเลี้ยงดูแต่ว่าถ้าใครถามผมผมต้องบอกไว้ก่อนว่าก้าวร้าวเพราะเป็นกฎของความปลอดภัย
เมนูหน้ามิทำอะไรให้หนูทานดีนะ ขอมิไปทำการบ้านก่อนนะคะ แต่สำหรับเมนูวันนี้เฮ้ยมัน success มากๆ สกอตไบรท์สกอตเบยไม่ต้องแล้ว เข้านโยบายประหยัดน้ำของรัฐบาลมากๆค่ะ ไม่ต้องล้าง แค่มีทิชชู่ค่ะ พร้อมเก็บกลับแล้วค่ะ